ครับวันนี้ลองมาดู HRV นะครับรถเดิมๆนะครับใส่ท่อมาพอใส่ท่อมาแล้วตื้อนะครับ ก็ทำการจูนกันใหม่นะครับเพราะว่า รถเบนซินเนี่ยถ้าท่อนะถ้าผิดสูตรนิดเดียวนะฮะก็ไม่ได้นะฮะมันตื้อเลยนะครับเขาบอกว่าของเดิมดีกว่าว่าง่ายๆคือพอใส่ท่อแล้วมันตกนะครับ บางทีมันโล่งไปก็ไม่ได้นะครับ เล็กไปก็ไม่ดีนะครับก็ต้องหาที่พอเหมาะนะครับ อันนี้จูนมาแล้วนะครับ ก็โอนไดโน่แรงกว่าเดิมอยู่แล้วแหละนะครับ อ๋ออันนี้เกียร์ชิป ไม่ตกเลยนะครับดันทุกเกียร์ ไปเต็มเสียง โอ้โห ดันทุกเกียร์ โอ้สุดเสียง แม่งลั่นๆน่ะ ติดรถก่อนแม่มอไซค์ ตกใจ โอเคนะครับ ก็ อันนี้ HRV นะฮะเดิมๆเลยใส่ท่อนะครับพอใส่มาแล้วตื้อม้าเดิมอยู่70เท่าไหร่74เมื่อกี้พอจูนแล้ว นะครับม้าเดิมอันนี้คือม้าที่ล้อนะ จูนแล้วก็ขึ้นมา90ตัวนะครับก็ขึ้นมาอีก10กว่าตัวนะครับคือการวัดเนี่ย บางทีสเปคโรงงานนะมันมาแต่ว่า ตัวเลขไม่ตรงเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสมันนะเพราะว่า ม้าล้อนะครับทำไมม้าล้อถึงมากถึงน้อยกว่าม้าเครื่องทำไมวัดแล้วบางทีบางคันสเปคโรงงานมาสัก156พอมาวัดเหลือ126นะฮะเพราะว่าสเปคโรงงานเขาวัดที่ flywheel นะฮะ flywheel ก็คือว่าเหมือนเอาเครื่องยนต์ตั้งบนแท่นนะฮะแล้วจับที่ตัว ข้างหลังมาเลยข้างหลังข้อเหวี่ยงเลยนะฮะก็คือต่อตรงมาเลยอันนั้นเขาเรียกว่าการวัดแบบวัดที่ engine ม้า engine นะฮะม้าที่เครื่องยนต์ม้าที่ flywheel นะครับเหมือนกัน ก็คือว่าไม่เขาเรียกว่าไม่หักแรงสูญเสียนะครับไม่หักแรงสูญเสียแต่ถ้าหักแรงสูญเสียก็คือวัดที่ผ่านเกียร์ผ่านเฟืองท้ายผ่านยางเยิงเลยมันลงที่ล้อเนี่ยสุดท้ายอ่ะเขาเรียกว่าม้าล้อนะครับ ม้าล้อนี่ก็คือว่า หักการสูญเสียแล้วนะครับ ก็จะน้อยหน่อยเพราะว่าคิดดูว่ามันต้องผ่านคลัตช์ผ่านเกียร์ผ่านเฟืองท้ายอะไรมานะฮะมันก็เป็นธรรมดานะครับแต่คราวนี้เราก็ดูที่ว่า จะม้าล้อม้าเครื่องก็คือดูว่ามันขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ดูว่ากราฟมันลักษณะยังไงก็พอแล้วนะครับ คือถามว่า คันนี้ แรงม้า จริงๆ คือถ้าได้7ตัวผมก็พอใจแล้วนะแต่ขอให้ว่า กราฟ มันค่อมขึ้นมาตั้งแต่ตอนต้นอย่างคันนี้ก็คือกราฟเมื่อกี้ไม่ได้เอาให้ดูนะฮะก็คือ ตอนก่อนจูนเนี่ยมันขึ้นมาปุ๊บ หลังจูนคือมันขึ้นมาทั้งย่านเลยคือขึ้นมาสูงกว่าเป็นแกลบนี้เลยนะครับอันนี้เราก็ มั่นใจได้เลยว่า มันยังไงก็แรงกว่าเดิม นี่ก็คือชัดเจนนะครับ ก็เลยเอามาออกมาเทสเลยนะครับเราจะดูลักษณะกราฟด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะดูว่าแรงม้าสูงสุดเท่าไหร่เราไม่ได้ดูแค่ตัวเลขนะครับ อันนี้ เมนวลนะครับ เกียร์มันไม่เปลี่ยนทีแบบว่าอย่างกับ CVT ฟังเสียงว่าเหมือนเป็นเสียงต่ออันเดียวเลย โอเคนะครับวิ่งลื่นไหลนะครับโอเคนะครับ อันนี้ใช้น้ำมัน E20 นะครับก็วิ่งเน้นประหยัดนะครับแล้วก็ คือเน้นการใช้งานในเมืองนะครับไม่ได้ซิ่งอะไรมากมายแต่ว่าก็ ที่มาจูนเนี่ยเพราะว่าปัญหาคือใส่ท่อแล้วมันแรงม้ามันตกนะครับตกจริงๆตกแบบ คือพูดง่ายว่า คนขับมันรู้สึกได้เอางี้ดีกว่าใส่แล้วมันตกนะครับคือเพราะฉะนั้นเรื่องท่อเนี่ยผมเคย <coughs> บอกไปหลายคลิปแล้วนะว่า เวลาใส่เนี่ย เบนซินเนี่ยต้องดูให้ดีนะครับ ดีเซลมันมีผลน้อยเพราะอะไรเพราะว่า ทำไมถึงมีผลน้อยเพราะว่าดีเซลอ่ะมันไอ้นี่มันมีเทอร์โบซะส่วนใหญ่แล้วเทอร์โบเนี่ยนึกออกไหมว่า จากเครื่องยนต์แล้วมันมีกังหันเทอร์โบมาขวางอยู่เงี้ย ต่อให้เราท่อโล่ง ท่อเงียบนะครับมันก็จะมีผลน้อยเพราะว่ากังหันเทอร์โบมันขวางอยู่ ถ้าลองเป็นดีเซลลองเป็น NA ดิเป็นไม่มีเทอร์โบนะฮะจะมีผลเยอะทันทีเลยแต่ดีเซลส่วนใหญ่มันเทอร์โบกันหมดนะฮะมันก็เลยมีผลน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่อเบนซินนะครับ ดีไม่ดีนะครับ ต้องบอกงี้ไว้ก่อนว่า เกียร์ออโต้อย่าให้ท่อโล่งมากนะครับเอาง่ายๆว่าถ้ารถเกียร์ออโต้อย่างน้อยต้องมีหม้อพัก กลางหนึ่งลูกหม้อพักท้ายหนึ่งลูกอันนี้นะฮะจำไว้เลยนะฮะหม้อพักกลางหม้อพักท้ายมีลูกเดียวไม่รอดนะครับ ไม่รอดนะครับโดยมากไม่ค่อยรอดนะฮะคือพอวิ่งแล้วมันตื้อกว่าเดิมนะครับ ให้มีหม้อพักกลางหม้อพักท้ายไว้นะครับโอเคถ้าเป็นเกียร์ manual หม้อพักปลายอันหนึ่งแล้วก็ ปลายเยื้องก็โอเคแต่ถ้าปลายตรงถ้าเครื่องไม่แรงจริงก็ไม่รอดนะครับเพราะนั้น อันนี้เป็นความรู้นะครับ วันนี้ จบไลฟ์อันนี้ก่อนเดี๋ยว มาดูคันปาเจโร่ต่อนะครับเดี๋ยวมี MG ตอนบ่ายนะครับ วันนี้หลายคันเลยนะครับเดี๋ยวว่ากันนะครับวันนี้เรา จบไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนนะโอเคเดี๋ยวทำคันนู้นต่อคันนี้ก็ฝากไปด้วยนะ HRV ทำได้นะครับ CRV HRV ทักเข้ามาได้นะโทรเข้ามาได้โอเคครับวันนี้จบสมบูรณ์นะครับ